ย้อนรอยผลงานกุนซือเลสเตอร์หลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ถือว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับการแยกทางกันระหว่างแบรนแดน ร็อดเจอร์กับเลสเตอร์ซิตี้แม้จะไม่ใช่เรื่องที่เซอร์ไพรส์แต่น่าใจหายมากพอสมควร ร็อดเจอร์นั่งแท่นเก้าอี้ตัวนี้มานานถึง 4 ปี พาทีมประสบความสำเร็จคว้าโทรฟี่แชมป์มาครอบครองทว่าด้วยผลงานในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก ภายหลังร่วงลงไปอยู่ในโซนตกชั้น แถมผลงานในสนามรูปแบบการเล่นดูไม่ค่อยไฉไลมากนัก ซึ่งการแยกทางครั้งนี้เป็นการเจรจาพูดคุยก่อนลงเอยด้วยความยินยอมด้วยกันทั้งสองฝ่าย แน่นอนถ้าว่ากันตามผลงานและความสำเร็จนายใหญ่ชาวไอร์แลนด์เหนือสามารถถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดของสโมสร และวัดจากสถิติร็อดเจอร์ดีที่สุดนับตั้งแต่ทีมสร้างเทพนิยายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอง ว่าแล้วสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้คือย้อนชมผลงานของเหล่ากุนซือทัพจิ้งจอกสยาม นับตั้งแต่หมดยุคเคลาดิโอ รานิเอลี่หรือคว้าแชมป์ลีกครั้งล่าสุดเมื่อปี 2016 กันหน่อยว่าผลงานของโค้ชคนไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง คนแรกเครก เชคสเปียร์ประเดิมคนแรกที่เข้ามาทดแทนด้วยบทบาทกุนซือขัดตาทัพ ก่อนได้อยู่แบบยาวๆ ภายหลังทีมแยกทางกับรานิเอลี่ ซึ่งตอนนั้นเชคสเปียร์เป็นผู้ช่วยของนายใหญ่ชาวอิตาลี แน่นอนว่าเมื่อมีการปลดแบบฟ้าผ่าทีมก็ย่อมเอาคนในมาคุมทีมซ้อม และลงสนามไปก่อนในช่วงหานายใหญ่คนใหม่ทว่าผลงานในช่วงขัดตาทัพของเชคสเปียร์นั้นดีเหลือเกิน ประเดิมเกมแรกด้วยการเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล 3-1 ก่อนเก็บชัยอีก 5 นัดติดต่อกัน จนนำมาซึ่งการถูกแต่งตั้งคุมทีมแบบถาวร ซึ่งนี่คือการจับงานเป็นกุนซือครั้งแรกของเจ้าตัว เพราะที่ผ่านมาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชมาโดยตลอด ทั้งกับเวสต์บรอมวิช ฮัลซิตี้ ก่อนมาถึงเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งในไฮไลท์ของนายใหญ่รายนี้คือการพาเลสเตอร์กุยทางถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกแชมเปี้ยนลีกด้วยการหักด่านเซบีย่าในรอบก่อนหน้า ก่อนไปโดนยักษ์ใหญ่อย่างแอตเลติโกมาดริดเคลียร์ตกรอบไปอย่างหวุดหวิดจบซีซั่นแรกพาทีมจากโซนตกชั้นไปจบที่อันดับ 12 แบบสวยงามทว่าชุดเปลี่ยนมาอยู่ที่ซีซั่นถัดมา เนื่องจากออกสตาร์ทด้วยผลงานไม่ดีนัก พร้อมร่วงไปรั้งในโซนตกชั้น ก่อนนำมาซึ่งการถูกปลดออกจากตำแหน่งในช่วงเดือนตุลาคม 2017 สถิติของเจ้าตัวกับเลสเตอร์ คือการคุมทีมในทุกรายการไปทั้งหมด 26 เกม เก็บชัยชนะไป 11 นัด และเสมอ 6 แพ้ 9 ซึ่งระหว่างนั้นบอร์ดบริหารก็ให้ไมเคิล แอปเปิลตันคุมมาแบบขาดตาทัพไปก่อน 2 เกม จึงมีการแต่งตั้งนายใหญ่เข้ามาทำหน้าที่ คนที่ 2 โคลสปูแอล หลังจากใช้กุนซือ no name อย่างเครกเชคสเปียร์อยู่ช่วงหนึ่ง เลสเตอร์จัดการทาบทามกุนซือยอดฝีมือ และอดีตนักเตะชื่อดังอย่างโคลสปูแอลมาบัญชาการ เพราะด้วยประสบการณ์ที่โชกโชนในสายงานนี้พอสมควร ปูแอลสร้างชื่อสมัยเป็นนักเตะกับโมนาโก สโมสรเดียวของเขาตลอดอาชีพ และเมื่อ retire ก็กลับมารับงานคุมทีมในทันที และเป็นสถานีแรกในบทบาทใหม่ที่เผชิญ ชีวิตเส้นทางกุนซือของปูแอลถือว่าน่าสนใจไม่น้อย แม้จะวนเวียนอยู่กับการทำทีมในฝรั่งเศส ทั้งโมนาโก ลีน โอลิมปิกลียง หรือนีสก่อนข้ามมารับงานนอกบ้านเกิดครั้งแรกเมื่อปี 2016 กับเซาท์แฮมป์ตัน ในแดนน้ำหอม ปูแอลพาโมนาโกสอยแชมป์ลีกเอิงมาครองได้ 1 สมัยเมื่อปี 2000 รวมไปถึงคว้าแชมป์อินเตอร์โตโต้คัพกับลีลได้ 1 สมัย ส่วนกับทัพนักบุญผลงานถือว่าไม่ธรรมดา พาทีมจบอันดับ 8 ในศึกพรีเมียร์ลีก พร้อมทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศลีกครับทว่าด้วยแนวทางที่แฟนบอลไม่ค่อยชอบใจมากนักทำให้โดนปลดจากตำแหน่งเมื่อเดือนมิถุนายน 2017 ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็เป็นเลสเตอร์ดึงตัวมาคุมทีม ผลงานกับทัพจิ้งจอกสยามอาจไม่ได้สวยหรูตลอดรอดฝั่งนัก พาทีมจบอันดับ 9 ในซีซั่นแรก ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมาเหมือนกราฟที่ปักหัวลงเริ่มดำดิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุที่ทีมต้องยอมปลดออกจากตำแหน่ง เพราะช่วงท้ายๆกับทีม ปูแอลไม่อาจพาทีมเก็บชัยชนะได้เลยติดต่อกันมากถึง 7 เกมก่อนปิดฉากคุมทีมไว้ที่ 16 เดือน ทำสถิติพาเลสเตอร์คว้าชัยชนะเพียงแค่ 34% เท่านั้น จากการคุมทีม 67 นัด ส่วนหลังออกจากเลสเตอร์เจ้าตัวก็กลับไปรับงานในฝรั่งเศสกับแซงเอเตียน ซึ่งทำทีมได้อยู่ราวๆ 2 ปีเศษ ก็แยกทางกันไปช่วงเดือนธันวาคม 2021 และว่างงานจนถึงปัจจุบัน คนที่ 3 แบรนเดน ล็อดเจอร์หลังแยกทางกับปูแอล ทางฝั่งเลสเตอร์ก็ใช้โค้ชคู่คุมทัพอยู่ 1 เกม ก่อนไปดึงตัวล็อดเจอร์เข้ามานั่งตำแหน่งกุนซือคนใหม่ ซึ่งในตอนนั้นนายใหญ่รายนี้ถือว่าผลงานกำลังยอดเยี่ยม เซลติกที่พาทีมสอยแชมป์มาครองได้มากถึง 7 ครั้ง ในระยะเวลา 2 ปีกว่าๆ แน่นอนว่าล็อดเจอร์มีประสบการณ์ทำงานในอังกฤษมาโชกโชนพอสมควร กับทั้งวัตฟอร์ด เรดดิ้ง สวอนซี หรือลิเวอร์พูล ฉะนั้นไม่ต้องปรับตัวอะไรให้มากนักผลงานโดยรวมของล็อดเจอร์กับเลสเตอร์ถือว่าสร้างทีมให้มีความแข็งแกร่งมากพอสมควร พาทีมจบอันดับได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป 2 ปีติดต่อกัน ทั้งยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ ลีก ส่วนไฮไลท์สำคัญคือการพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพเมื่อปี 2021 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นแชมป์ครั้งแรกของสโมสรที่คว้า trophy นี้มาครองได้ด้วย ก่อนต่อยอดไปสอยแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ในซีซั่นถัดมา ส่วนเรื่องสถิติเก็บชัยชนะเป็นรองเพียงไนเจอร์เพียสันคนเดียวเท่านั้นในรอบ 15 ปี โดยลอสเจอร์เก็บไปได้ 45% มากกว่ารานิเอลี่อยู่นิดหน่อย ฉะนั้นไม่แปลกถ้าจะบอกว่ากุนซือรายนี้ เป็นหนึ่งในบุคลากรในระดับตำนานของเลสเตอร์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทั้งเรื่องผลงานในสนามและความสำเร็จที่พาทีมเอื้อมมือไปคว้ามา ส่วนกุนซือคนใหม่จะพาเลสเตอร์กลับไปบินสูงกลับไปอยู่ในพื้นที่เดิมอีกครั้งได้หรือไม่ คงต้องคอยติดตามตอนต่อไปกันอีกครั้ง